สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหา Python ของม .สาม กันนะครับ ซึ่งใน อี พี ที่ หนึ่ง นี้เราจะเรียนในเรื่องของคำสั่งพื้นฐานครับ ในการทบทวนเนื้อหา Python ม .สาม นี้นะครับ คุณครูจะจัดทำไว้ทั้งหมด ห้า อี พี นะครับ ตามหลักสูตร และก็ตามหนังสือเรียนสสวทนะครับ ก็จะมาอธิบายให้ ทบทวนให้เด็กๆได้เข้าใจในแต่ละเนื้อหานะครับ ทุกคนสามารถทำตามได้ครับ แล้วก็ตัว ไอ ดี อี ที่คุณครูใช้นะครับ จะเป็น pycharm edu นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะไป search คำว่า pycharm edu ใน Google แล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ตรงนี้เราจะสามารถเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ได้ครับ ในเนื้อหาของการทบทวนนี้นะครับ คุณครูได้มีโจทย์นะครับ ประมาณ สิบ ข้อ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆนะครับทำโจทย์แล้วก็ ดูผลลัพธ์กันนะครับว่า การเขียนโปรแกรมด้วย Python เนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างนะครับ เรามาดูที่โจทย์ข้อที่หนึ่งกันนะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นการใช้คำสั่ง print นะครับ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ print เป็นคำสั่งที่ใช้แสดงผลออกมาทางจอภาพนะครับ ซึ่งสามารถแสดงได้ทั้งข้อมูลที่เป็นตัวเลข ข้อมูลที่เป็นข้อความหรือว่าเป็นตัวแปรนะครับ เมื่อเราเปิดตัว pycharm ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำสั่ง New Project ครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Create ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ปุ่ม This Windows ครับ รอสักครู่นะครับ ตัว pycharm ก็จะทำการ Create Project ใหม่ให้เรานะครับ เมื่อเราได้โปรเจกต์ใหม่มาแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัว pycharm จะสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า main dot py ขึ้นมาให้เรานะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็เลือกคำสั่ง run ได้นะครับ โปรแกรม main dot py นะครับ ก็จะแสดงข้อความ hi pycharm นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ทาง pycharm เขาสร้างขึ้นมาให้เรานะครับ เราสามารถลบทั้งหมดนี้ทิ้งนะครับ แล้วเขียนโปรแกรมนะครับ ที่เราต้องการได้เลยนะครับ คุณครูจะทำการ Copy นะครับ โปรแกรมจากข้อหนึ่งนะครับ เอามาวางในตัว pycharm นะครับ จากนั้นเราทดลองรันดูนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะแสดงตรงนี้นะครับ ก็คือเราทำการใช้คำสั่ง print นะครับ แสดงข้อความนะครับที่อยู่ในเครื่องหมายอัญประกาศหรือเครื่องหมาย double quote นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบของโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือผลลัพธ์ตามรูปนี้ครับ เราสามารถ copy มาตอบได้เลยนะฮะ ข้อสองนะครับ จะมีการนะครับประกาศใช้ตัวแปร sum นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ สิบ บวก ห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการใช้คำสั่ง print print อะไรครับ print ตัวแปรที่ชื่อ sum ออกมานั่นเองนะครับ จากบรรทัดที่หนึ่งนะครับ สิบ บวก ห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นตัวแปร sum เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ เมื่อเราสั่ง print sum ออกมาแบบนี้นะครับ ทุกคนลองทายกันดูครับว่าเมื่อเรากด run แล้วนะครับ ผลลัพธ์จะเป็นเท่าไหร่ ใช่แล้วครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อสองนะครับ ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อที่สามกันนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนพศนิดนึงนะครับ ในโจทย์ข้อที่สามนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามีการเรียกใช้นะครับ ฟังก์ชัน input ตรงนี้มานะครับ นี่ input นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าให้มีการรับข้อมูลนะครับ จากทางคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ โดยหลังคำสั่ง input นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อความนะครับที่ระบุแจ้งนะครับ ชนิดของข้อมูลที่เราต้องการจะให้ผู้ใช้ป้อนเข้ามานะครับ ซึ่งในที่นี้เราอยากให้เขาระบุปีพศเกิดนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมีการใช้คำสั่ง int นะครับ ตรงนี้ int year คืออะไร int year ก็คือแปลงนะครับ ตัวเลขที่ถูกป้อนเข้ามานะครับ ให้กลายเป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็คือ integer นะครับ และเมื่อแปลงเสร็จแล้ว เก็บข้อมูลนั้นเอาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า year จากนั้นเราจะทำการ print ครับ print ข้อความคำว่าคุณมีอายุนะครับ แล้วก็เว้นวรรค จากนั้นนะครับ เราจะใส่เครื่องหมายคอมมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเอาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ลบด้วยนะครับ ปีพศเกิดนะครับ ก็คือพศที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามา ใส่เครื่องหมายคอมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความว่าปีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูผลลัพธ์กันนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกคำสั่ง run ครับ ให้ระบุปีพศเกิดครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Enter บนคีย์บอร์ดนะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าคุณมีอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ตรงนี้ก็คือผลลัพธ์ของโปรแกรมที่ สาม นะครับ คราวนี้เรามาดูโปรแกรมที่ สี่ กันนะครับ ตรงนี้คุณครูตั้งชื่อตัวแปรว่า weight นะครับ เอาไว้เก็บค่าน้ำหนักนะครับ แล้วก็ height นะครับ เอาไว้เก็บค่าส่วนสูงนะครับ โดยนะครับเราจะใช้คำสั่ง input นะครับ เพื่อรับข้อมูลทางคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง int นะครับ เพื่อทำการแปลงข้อมูลที่รับเข้ามานะครับ ให้กลายเป็นจำนวนเต็ม จากนั้นเราตั้งชื่อตัวแปรว่า บี เอ็ม ไอ นะครับ ให้เท่ากับสูตรของการคำนวณค่าดัชนีมวลกายนะครับ ซึ่ง ซึ่งค่าดัชนีมวลกายที่ search มาใน Google นะครับ จะหาจากน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะครับ หารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรนะครับ ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ เอาน้ำหนักนะครับ หารด้วยนะครับ หารด้วยใช้เครื่องหมายทับ ส่วนสูงยกกำลังสองก็คือตัวแปร height คูณตัวแปร height นะครับ แต่เนื่องจากว่าเราให้ผู้ใช้ป้อนเข้ามาเป็นเซนติเมตรใช่ไหมครับ เราจึงต้องหารนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ เพื่อแปลงให้กลายเป็นแบบเมตรนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแสดงค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ โดยใช้คำสั่ง print นะครับ เดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์กันนะครับ คลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง run ครับ ทดลองป้อนน้ำหนักลงไปนะครับ สมมุติว่าเราหนักที่ หกสิบห้า มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ค่าดัชนีมวลกายของเราเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่เก้า นะครับ เราก็มาดูตารางกันนะครับ อ่า อ่า เมื่อเรามาเปิดดูตารางนะครับ ยี่สิบสองจุดสี่เก้า นะครับ ก็จะพบว่าค่าดัชนีมวลกายของเราอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกตินะครับ เพราะว่า อ่า ยังน้อยกว่า ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเกินไปนี้ก็จะเป็นน้ำหนักเกินท้วมหรือว่าอ้วนหรือว่าอ้วนอันตรายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ของโปรแกรมนี้ก็จะเท่ากับ อ่า สามบรรทัดนี้นะ ในโจทย์ข้อที่ ห้า นี้นะครับ เราจะทำการหาเกรดเฉลี่ยของ สาม วิชานะครับ ก็คือคณิตวิทย์กับวิทยาการคำนวณนะครับ โดยเราตั้งชื่อตัวแปร เอส ยู บี เจ หนึ่ง นะครับ เท่ากับนะครับการรับค่าทางคีย์บอร์ดนะครับ แล้วแปลงเป็น float นะครับ ในโจทย์ข้อที่แล้วเราแปลงเป็น int ก็คือแปลงเป็นจำนวนเต็มนะครับ แต่ถ้าเราใช้คำสั่ง float นะครับ ตรงนี้จะแปลงข้อมูลที่รับเข้ามาให้กลายเป็นเลขที่มีทศนิยมหรือว่าจำนวนจริงนั่นเองนะครับ โดยการใช้คำสั่ง float นะครับ แล้วก็ตัวแปรที่ สอง เราตั้งชื่อว่า เอส ยู บี เจ สอง หรือว่า subject สอง นะครับ แล้วก็รับของคณิตศาสตร์ แล้วก็ S U B J สาม นะครับ รับเกรดวิชาวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ จากนั้นนะครับเราตั้งชื่อตัวแปรว่า เอ วี จี นะครับ ก็คือตัว average ของเรานะครับ ให้เอาตัวแปร หนึ่ง สอง สาม นะครับ มาบวกกันแล้วก็ทั้งหมดหารด้วย สาม นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ print นะครับ ค่าตัวแปรที่ชื่อว่า เอ วี จี ออกมานะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเกรดเฉลี่ยของทั้ง สาม วิชานั่นเอง เดี๋ยวเรามารันโปรแกรมนี้ดูนะครับ คลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง run ครับ จากนั้นเราทดลองป้อนเกรดวิชาวิทยาศาสตร์ลงไปนะครับ แล้วก็ป้อนเกรดวิชาคณิตศาสตร์ลงไป สุดท้ายเราป้อนเกรดวิชาวิทยาการคำนวณลงไปครับ เกรดเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดห้า นะครับ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ในโจทย์ข้อที่ ห้า ของเราครับ ต่อไปนะครับเรามาดูอีก ห้า ข้อต่อมานะครับ เมื่อกี้เราได้ทดลองรันโปรแกรมใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการหาดูผลลัพธ์ของโปรแกรมว่ามันทำยังไง คราวนี้เขาจะมีโจทย์มาให้แล้วเราลองเขียนโปรแกรมตามโจทย์นี้ดูนะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่งครับ ให้เขียนโปรแกรมคำนวณพื้นที่ของวงกลมที่มีรัศมี สิบ หน่วย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณหาพื้นที่ของวงกลมที่มีค่ารัศมี สิบ หน่วยกันนะครับ เริ่มต้นในการตั้งชื่อตัวแปรครับ ตัวแปรเนี่ยเราจะตั้งเป็นชื่อตัวแปรอะไรก็ได้นะครับ ยกเว้นชื่อที่ไปซ้ำกับ keyword นะครับ ซึ่งในภาษา Python ก็จะมี keyword อยู่ เราสามารถที่จะค้น Google นะครับ เพื่อดูว่าอะไรเป็น keyword นะครับ เราก็อย่าไปตั้งซ้ำกับ keyword นั่นเอง ในที่นี้คุณครูตั้งชื่อว่าตัวแปร x นะครับ ไม่ซ้ำแน่นอนนะครับ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้งนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ เว้นวรรคหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ สูตรในการหาพื้นที่วงกลมก็คือ pi r กำลังสองใช่ไหมครับ ค่า pi เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ คูณนะครับ ก็คือใช้เครื่องหมายดอกจันนะครับ คูณด้วยค่ารัศมียกกำลังสองก็คือ สิบ คูณ สิบ จากนั้นเราก็พิมพ์ x ออกมาได้เลยนะฮะ รันดูครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ค่าพื้นที่ของวงกลมที่มีรัศมี สิบ หน่วยเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการตอบแล้วก็เอานี้ไปตอบนะครับ เอาโปรแกรมไปตอบแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณหาผลรวมของตัวเลข ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ กันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราตั้งชื่อตัวแปรก่อนครับ ตั้งชื่อว่า x นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้า บวก สามสิบ เสร็จแล้วเราก็ print x ออกมา คลิกขวาแล้วกด run ครับ อ่า เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้ถูกต้อง เราก็ก๊อปมาตอบได้ในข้อที่สองนะครับ ต่อไปครับทุกคน เขียนโปรแกรมคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมที่มีความยาวฐาน ห้าสิบ ความสูง หกสิบ โอ้โห ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ในโจทย์ข้อที่สามนะครับ เราก็ตั้งชื่อตัวแปรว่า x เหมือนเดิมนะครับ สูตรในการคำนวณหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับ ง่ายมากนะครับ เราก็พิมพ์หนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งทับสองแปลว่าหนึ่งหารสองนะครับ คูณ ห้าสิบ คูณ หกสิบ นะครับ จากนั้นก็ print x ออกมา คลิกขวาแล้วก็เลือกที่ปุ่ม run ครับ เราก็จะได้พื้นที่รูปสามเหลี่ยมออกมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ตารางหน่วยนั่นเองนะครับ โปรแกรมนี้ตอบแบบนี้เลยครับ ต่อไปนะครับ ไปดูข้อที่สี่กันครับ ให้เขียนโปรแกรมนะครับ รับข้อมูลตัวเลขสองจำนวน แล้วนำมาหาผลบวกนะครับ ในโจทย์ข้อที่สี่นี้นะครับ เราจะใช้ตัวแปรสองตัวนะครับ เพื่อทำการรับข้อมูลทางคีย์บอร์ดนะครับ คุณครูจะใช้เป็นตัวแปร x นะครับ รับข้อมูลเข้ามาแล้วแปลงเป็น int นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราก็จะต้องใช้ int ก่อน และข้างใน int เป็น input นะครับ ซ้อนอยู่ จากนั้นระบุเข้าไปว่าป้อนตัวเลขนะครับ แบบนี้ เช่นกันครับ ตัวแปร y ก็ทำเหมือนกันนะครับ ใช้คำสั่ง int ก่อนนะครับ แล้วก็ข้างใน int ให้เป็น input นะครับ แล้วก็ระบุข้อความให้ผู้ใช้ทราบนะครับว่าให้ป้อนตัวเลขนะครับ จากนั้นเราใช้คำสั่ง print ได้เลยนะครับ เป็น x บวก y ได้เลย คลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง run นะครับ ป้อนตัวเลขครับ สมมุติเราป้อนเลขห้า แล้วก็เลขสี่ครับ ผลลัพธ์ก็คือเก้านะครับ ก็คือห้าบวกสี่นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ทำการคัดลอกมาตอบในข้อที่สี่ครับ ต่อไปนะครับทุกคนในข้อที่ห้านะครับ ให้เขียนโปรแกรมรับข้อมูลตัวเลขสองจำนวนแล้วนำมาหาผลคูณนะครับ จากข้อที่สี่นะครับ เราได้ทำการเขียนโปรแกรมรับข้อมูลมาสองตัวแล้วใช่ไหมครับ ถ้าต้องการหาผลคูณเราก็ทำง่ายมากเลยครับ เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายดอกจันนะครับ แบบนี้เครื่องหมายดอกจันแปลว่าคูณนะครับ จากนั้นคลิกขวาแล้วก็กดที่คำสั่งรันได้เลยนะครับ ทดลองป้อนตัวเลขครับ ห้า นะครับ คูณด้วยสี่ ผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองครับ แปลว่าโปรแกรมนี้ถูกต้องแล้วครับ แล้วก็เอาไปตอบได้เลยในข้อที่ห้าครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่เราได้ทบทวนการใช้คำสั่งพื้นฐานง่ายๆใน Python นะครับ หลายๆคนที่อาจจะลืม Python ไปแล้วตอนม หนึ่ง นะครับ มาเรียนที่ม สอง ก็อาจจะพอนึกออกเลยครับว่าจะต้องเขียนยังไงนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ เราจะได้ไปเรียนในเรื่องของ Pandas กันนะครับ มาดูว่าการเขียนโปรแกรมที่เป็นการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของ Pandas เนี่ยจะเขียนยังไงนะครับ จะใช้งานยังไง จะเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง ติดตามได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ